เอ่อบ้านหม้อกับคลองถมใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันครับ เอ่อบ้านหม้อก็จะเน้นไปทางพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า
กรุณารับบัตร ใส่ชุดได้เลยค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle.
ถนนแถวนี้เขาเรียกว่าถนนเสือป่านะครับ ที่นี่ก็จะเป็นขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะ เกี่ยวกับพวกลำโพงสายไฟ แล้วก็พวกซีดีอะไรอย่างเงี้ย สายไฟปลั๊กไฟอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นแหล่งใหญ่นะฮะ เอ่อบ้านหม้อกับคลองถมใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันครับ เอ่อบ้านหม้อก็จะเน้นไปทางพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า เอ่อพวกเครื่องเสียง พวกสายไฟเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นที่นี่ครับ แต่ของผมก็จะเป็นจิปาถะนะฮะ ของเล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ เอ่อพวกอะไรที่เรารู้ๆกันอยู่ฮะ บ้านเราเราก็รู้กันอยู่แล้ว pattern บ้านเรามันเป็นแบบไหนนี่ฮะ วันนี้เราก็มารีวิวบริเวณแถวๆเอ่อเดียวสยามครับ เนี่ยเนี่ยพวกนี้สายไฟอย่างเงี้ย สมมติว่าใครไม่ขี้เกียจร้อยสายไฟไดนาโมอ่าก็มามาทำที่นี่มาซื้อไปทำกันอะไรเงี้ยครับ ฮะแล้วก็ตรงต่อไปก็จะเป็น ศาลเจ้าพ่อเสือครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ของเอ่อ ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นพระพุทธรูป แล้วก็มีพวกเอ่อตำตำแหน่งหรือว่ายศอะไรอย่างเงี้ยเป็นทองเหลืองฮะแถวนี้ สังเกตไหมว่าประเทศเรานี่ของกินค่อนข้างที่จะเยอะครับทุกทุกที่ก็จะมีของกินอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสองข้างทางนะก็จะมีของกินอยู่นี่นี่ตรงนี้ก็เป็นอะไรสักอย่างผมเคยเข้าไปมาแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะมันเป็นเหมือนมัสยิดหรือเป็น เป็นสถานที่เก่าๆอะไรทุกอย่างนี่อันนี้นะฮะร้านแถวๆนี้ก็จะเป็นร้านดังๆครับผมแถวๆนี้ก็ เขาเรียกว่าเสาชิงช้าฮะร้านเดาดังแถวเสาชิงช้านี่นี่ไก่ย่างโบราณนี่ฮะซ้ายมือนี่ครับ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยฮะนี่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 ศาลเจ้าพ่อเสือ อ่าทุกคนก็จะให้ความเคารพนะฮะ นี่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  อ่าก็จะมีขายของขายดอกมงดอกไม้เอาละฮะต่อไปก็จะเป็นเส้น ถนนคอกวัวครับผม สมัยก่อนเมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้วนะฮะ ถนนเส้นนี้ค่อนข้างเจริญครับในช่วงตอนกลางคืนตอนนี้ก็เริ่มเจริญแล้วฮะก็มีคาเฟ่มาทำนี่นะฮะเป็นแปลนพื้นที่ตรงนี้ก็จะสวยนี่วัด อะไรเนี่ย อืม อ่าวันนี้ผมไม่เคยเข้ามานะ เอาละครับเนี่ยฮะ ร้านสวยๆจะเยอะมากนะแถวๆนี้จะมีร้านสวยๆซ่อนอยู่ในบริเวณแถวๆนี้นะครับ อ่า แปลนก็ยังสวยอยู่นะครับ นะข้างหน้านี่ครับก็จะเป็นถนนคอกวัวครับผม นี่คอกวัวเมื่อสมัยก่อนตอนดึกๆนี่ก็วัยรุ่นทุกคนก็ต้องจะต้องมาเที่ยวที่นี่นะฮะสี่แยกคอกวัวครับผม นี่เมื่อก่อนก็จะมีฟีฟ่ามีอะไรแถวๆนี้นะฮะ ร้านเหล้าแถวๆนี้เต็มไปหมดเลย ในวันนี้ก็จะเป็นเขาขายหวยนะฮะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นลอตเตอรี่ครับผม ตรงไปก็จะเป็นถนนข้าวสารนะครับ เอาละ เราจะต่อไปด้วยที่ถนนข้าวสารครับผม เขาจะเรียกว่า KhaoSanRoad นะครับตรงนี้ เอายังไงดีครับโอเคครับผมไปฮะ นี่นะครับ KhaoSanRoad ก็อยู่ถนนด้านซ้ายมือนะฮะ นี่นี่ซ้ายมือนี่ก็เขาเรียกว่า KhaoSanRoad ครับผม KhaoSanRoad นะครับ KhaoSanRoad นี่นะครับถนนข้าวสารนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะนี่ก็คือถนน KhaoSanRoad เส้นนี้ก็จะเป็นขายจิวเวลรี่ฮะจิวเวลรี่ เป็นอุปกรณ์เครื่องสักจิวเวลรี่ เป็นที่เจาะสะดืองาน handmade อะไรอย่างเงี้ยครับนี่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  แถวๆนี้ผมอยู่มาตั้งแต่อายุสิบสี่นะฮะแถวๆนี้ นี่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  ผมชอบตึกแถวๆนี้นะค่อนข้างที่จะสวยก็จะมีร้านเนี่ยตอนดึกๆก็จะมีร้านบะหมี่ตรงแถวๆนี้ นี่นี่ในขายในซอยนี้นะ นี่อันนี้เขาเรียกว่า สิบสามห้างนะฮะแถวๆนี้เขาเรียกว่าสิบสามห้างร้านโจ๊กก็อยู่ตรงเซเว่นเนี้ยที่ทุกคนชอบมากินกันนะฮะตอนดึกๆนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ โทษทีนะฮะเมื่อกี้เขาโทรศัพท์เข้ามามันก็เลยตัดไปนะครับผมนี่เราดูดูบริเวณซ้ายมือนี่นะ นี่แถวๆนี้ตึกจะสวยมากผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร นี่ตอนนี้ก็จะเป็นร้านขายธงฮะนี่นี่ ธงชาติธงอะไรอย่างงี้ ปลายทางของผมวันนี้นะฮะก็คือ จตุจักรครับผมไปดูต้นไม้กับดูนกเป็นเพื่อน รุ่นพี่นะฮะไปเดี๋ยวเราจะรีวิวกันไปเรื่อยๆนะ เราใกล้จะถึงจตุจักรแล้วฮะ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจตุจักรที่ผมเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าจะพาผมไปดูต้นไม้นะฮะโอเคผมก็จะไปดูต้นไม้ซึ่งผมไม่เคยมาดูเลย เวลานี้เป็นเวลาของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณตอนนี้ บ่ายโมง สิบห้านะฮะ เรามาดูกันว่าที่จตุจักรในความหมายของพี่เขาเนี่ยมันจะคืออะไร เขาจะมาซื้ออะไร แล้วก็นี่เป็นแคมป์อะไรเดอะแคมป์ฮะเมื่อก่อนจะมีเครื่องบินลำใหญ่ตรงนี้ จะมีเครื่องบินจอดอยู่ในนี้นะฮะตอนนี้เครื่องบินไปแล้วฮะหายไปแล้ว นี่ก็จะเป็นเหลือพื้นที่นะตรงนี้ก็จะเป็นร้านเหล้า ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะฮะ นี่ฮะ เป็นร้านเหล้านะตรงนี้ก็ เจอพิษช่วงโควิดนะฮะก็คงไปกันหมดแล้วนะฮะ เป็นเรียกว่าตึกแดงนะฮะเป็นขายของวินเทจนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็คนน่าจะเยอะอยู่นะฮะนี่จตุจักรนะฮะ เจ เจ Market ครับผม เขาบอกว่าขับรถเข้าไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปกลับรถก่อน ตกแต่งบ้านอุปกรณ์ช้อนจานอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ ผมก็กำลังจะ ตรงไปที่ เจ เจ จตุจักรนั่นเองฮะ ทางเข้าในตลาดเลย ก็ต้องลองเข้าไปดูเสี่ยงดูนะฮะไม่รู้ ไปครับไป ได้ได้ได้ น่าจะได้นะ อ่ะเข้าไปได้ ครับ
รับบัตร กรุณารับบัตร เชิญจอดรถด้านในค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ จริงๆด้วย มันเป็นต้นไม้ ขายต้นไม้จริงๆด้วยฮะ โอ้ เออ แปลกเว้ย ทำไม ขนาดผมเป็นคนไทยแท้ๆ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีต้นไม้ขาย เออ ที่ชาวต่างชาติเขารู้นะ นะฮะ จริงๆด้วย เขาพอเข้ามาข้างในเนี่ย เป็นต้นไม้เกือบทั้งหมดเลยฮะ เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ ทีนี้เขาบอกว่าที่จอดรถก็จะอยู่ด้านหลัง ผมจะพาไปดูนะ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นวันนี้ จัดไป รีวิวกรุงเทพ ในแบบของเรานะ นิดนึง สองข้างทางนะครับก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ทั้งหมดเลยนะฮะ ต้นไม้อุปกรณ์ประดับตกแต่งบ้าน อ๋อ จริงๆแล้วผมว่าเนี่ยจริงๆแล้วคนที่มาเดินซื้อต้นไม้เนี่ยจริงๆเหมือนใจเขาเริ่มสงบแล้ว เขาได้อยู่กับต้นไม้หรือได้อยู่กับอะไรที่เขาชอบเขาก็น่าจะมีความสุขแล้ว หลายๆคนที่ผมรู้จักนะฮะก็พอได้อยู่กับต้นไม้ทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็สงบลงครับ เออชาวต่างชาติเยอะมากนะ ผมงงมากเลยทำไมทุกคนรู้ว่ามีต้นไม้ขาย ผมไปอยู่ตรงไหนมาไม่เห็นมีเลยต้นไม้ขาย ต้นไม้นี่เยอะมากเลยนะฮะ นี่ทุกคนก็มาซื้อ กลับไปปลูกที่บ้านนั่นแหละ นี่เจ้านี้จะเป็นกระถาง อืม ต้นไม้จริงๆนะไม่พูดเล่นนะต้นไม้เยอะมากเลยนะ ต้นไม้นี่ก็ต้นไม้นี่ก็ต้นไม้ ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย ต้นกระบองเพชรเลย นี่นะฮะเราก็ขับมารถมาจนจะสุดแล้วล่ะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าที่จอดรถมันอยู่ตรงไหนนะ ผมขวามือนี่นะมั้งลานจอดรถ นี่ฮะ สรุปว่าทางนี้เป็นทางออกนะฮะ ทางนี้ก็เป็นทางวนอีกรอบนึงครับ น่าจะใช่วนนะดูท่าทาง โอ้ยตายแล้วที่ไหนคือที่จอดรถเนี่ย โอ้ต้นไม้จริงๆนะเนี่ย ทุกคนดูดิ โอ้ยนี่ราคาน่าจะได้อยู่นะตัวนี้ ต้นใหญ่ต้นสวยนะ พี่ต้องซื้อห่านไปแล้ว
ไก่ชนดีกว่าเรา
เฮ้ย เฮ้ยวัวกัดมาเลย คืออะไร คืออะไรอ่ะ
มูปะปั๊มดิ
อืม
เดิน